ขณะนี้นะคะทนายความก็ได้เตรียมยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญค่ะให้ไต่สวนกรณีม็อบประชาธิปัตย์ขัดขวางการเลือกตั้งนะคะว่าเป็นการล้มล้างการปกครองผิดรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด หรือไม่ติดตามการรายงานทางโทรศัพท์จากคุณประสิทธิ์ชัยคำบางค่ะ เชิญค่ะคุณประสิทธิ์ชัยคะ
ครับสวัสดีครับคุณเกษริครับ ด้านนายทนายเสือธนพลนะครับพร้อมทีมงานเดินทางมาที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
แถวสะพานพุทธนะครับเพื่อที่จะมีการยื่นคำร้องต่อศาลให้สั่งการให้นายสุเทพเทือกสุบรรณ ผู้ต้องหาคดีกบฏพร้อมพวกนะครับให้หยุดขัดขวางการจัดการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งจะมีเกิดขึ้นวันที่สองกุมภาพันธ์นี้โดยทางทีมทนายความต้องการที่จะให้ศาลนั้นสั่งให้คุณสุเทพ
ค่ะ
หยุดการกระทำโดยขอให้เป็นการไต่สวนฉุกเฉินเพื่อให้ทันกับวันที่สองกุมภาพันธ์นี้ในขณะที่การยื่นเอกสารที่ศาลรัฐธรรมนูญที่สะพานพุทธนะครับก็ก็ยังยังคงไม่ได้รับ ยังยังยังยื่นไม่ได้นะครับเพราะว่าที่นี่ทาง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของศาลเนี่ยก็มีการแจ้งว่าจะปิดทำการตั้งแต่วันนี้ถึงวันศุกร์นี้ก็คือถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับ
ค่ะ
ทำให้ทางทีมทนายความเนี่ยจะต้องเดินทางไปยื่น เอกสารที่ศาลรัฐธรรมนูญที่ศูนย์ราชการนะครับ
ค่ะ
โดยทางทีมทนายความก็บอกว่าการกระทำของคุณสุเทพเนี่ยก็นอกจากจะมุ่งล้มล้างการปกครองแล้วเนี่ยยังถือว่าเป็นการกระทำที่ทำให้ไม่ได้มาซึ่งระบอบประชาธิปไตยแล้วก็ถือว่าผิดรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปดชัดเจนนะครับพร้อมทั้งข้อสังเกตว่าเอ่อทำไมศาลรัฐธรรมนูญถึงมีการปิดสถานที่ทำงานวันนี้ซึ่งทางศูนย์ราชการเนี่ยก็มีการเช็คไปก่อนหน้านี้แล้วว่าก็มีการปิดทำการเช่นเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าถ้ามีการกลายเป็นการชุมนุมที่ปกติแล้วก็สันติจริงตามรัฐธรรมนูญเนี่ย ศาลทำไมศาลรัฐธรรมนูญจะต้องมีการปิดศาลหนีนะครับก็เป็นการตั้งข้อสังเกตจากทีมทนายความซึ่งตอนนี้ก็คงต้องติดตามว่าทางทีมทนายความจะมีการไปยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญศูนย์ราชการได้ตั้งแต่เวลาเท่าไหร่นะครับเพราะคาดว่าน่าจะเป็นช่วงบ่ายนะครับของวันนี้
ค่ะแล้วถ้าหากว่าไม่มีการเอ่อไม่สามารถที่จะไปยื่นได้เนื่องจากว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยปิดทำการทางทนายความได้บอกไหมคะว่าจะมีขั้นตอนทำอะไรต่อไปหรือว่าจะไปติดต่อที่ไหนไหมคะ
ครับ เอ่อในส่วนนี้เนี่ยมันเหลือเวลาอยู่แค่สามวันนะครับ
ค่ะ
สามวันถ้าถ้ารวมมันถึงแล้วก็เป็นสี่วันเนี่ยก่อนถึงวันที่สองกุมภาเนี่ย
สี่วันค่ะ
เอ่อถ้าถ้าถ้ายื่นไม่ทันภายในวันหรือสองวันนี้เนี่ยก็คงไม่สามารถดำเนินการอะไรได้นะครับแต่ว่าจะต้องมีการพิจารณาถึงพฤติกรรมของศาลเพราะว่าทางทีมทนายความมองนะว่าการที่ศาลเนี่ยสั่งปิดที่ทำการทั้งสองที่เนี่ยในในวันเดียวกันนี้นะครับก็เป็นการกระทำที่อาจจะดูว่าเป็นการที่จะสอดเอื้อประโยชน์ให้กับทางกลุ่มผู้ชุมนุมหรือไม่นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องก็ต้องดูนะครับว่าที่ศูนย์ราชการเนี่ยมีการปิดจริงหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดเท่าที่ทางทีมทนายความเช็คมาเนี่ยก็บอกว่าที่ศูนย์ราชการมีการเปิดทำการอยู่นะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อก็คงจะต้องมีการเช็คอีกทีหนึ่งนะคะก็ถือว่าเป็นการตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนสำหรับทางด้านทีมทนายความใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะก็หากว่ามีการมีความคืบหน้าอย่างไรคงต้องรบกวนให้คุณประสิทธิ์ชัย โทรกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ